อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็เกมเศรษฐีมีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ครั้งนี้เป็นกิจกรรมเอาตัวละครเก่าๆมาให้หากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอีเวนท์ที่ผ่านมาใครที่แบบพลาดหาไปอ่ะก็สามารถมาหาได้ในอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ไม่มีตัวละครใหม่นะครับ แต่เหมือนกับว่า จี เอ็ม เอาตัวละครเก่าๆมากลับมาให้หาไอ้กลับเอามาให้หาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ รับตัวละครอีเวนต์นะครับ รับ สี่ร้อย คริสตัลนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าตัวละครที่เอากลับมาให้หาอีกครั้งหนึ่งมีคือมีตัวอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ซึ่งเอากลับมาให้หาเนี่ยคือให้หาจากร้านค้าคริสตัลนะครับ อย่างพวกตัวละครเนี่ย ตอนเนี้ยมันก็ลดราคาคริสตัลนะครับ ก็จะมีดาร์กจิ้งจอกสาว มาฮิโร่ เทพีอูดเนี่ย เทพีอูดเนี่ย ถ้าใครอยากได้นี่ก็หาได้เลยนะ แต่ ค่อนข้างแพงนิดนึงนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คริสตัลนะครับ แล้วก็มีเทพี เอ้ย ไม่ใช่ดิ เทพโอดินนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนี่เทพโอดินตั้ง สองหมื่นห้าพัน โอ้โห ครั้งนี้ก็ลดเหลือ หมื่นเจ็ดพัน เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มี แล้วก็มีนี่นะครับ การ์ดแลกเปลี่ยนกล่องอัญมณีนะครับ แล้วก็การ์ดแลกเปลี่ยนกล่องสมบัติพิเศษนะครับ ราคา หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันห้าร้อย คริสตัลนะครับ แล้วก็มีคีโอพัตตา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เทพีสกู เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ฮาโลวีนจิ้งจอกสาว จิฮิโร่นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ฮาโลวีนอีอัน เจ็ดพันห้าร้อย และไซคี เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็เนี่ยแหละครับ ก็สามารถมาหากันได้นะครับ ส่วนไอเทมผนึกก็คงไม่มีอะไรเนาะนะครับ อ่า แล้วก็ไอเทมจำกัดนี่ครับ ถ้าเกิดใคร มีตังเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้นะ นี่ คริสตัลมันก็ถือว่าให้เยอะอยู่นะนะครับ ก็ใครมีตังก็เติมได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะ เรามาดูที่กิจกรรมตรงนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมตัวละครนะครับ นี่นะครับก็ มันจะมีตั้งแต่นี่เลยครับ ใครที่มีการ์ดคริสตัล A อันนี้เนี่ย สี่สิบ ชิ้นก็เอามาแลกตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ นี่มีกล่องอัญมณีประกายผลึกคือการ์ดเนี้ยก็อย่างก็คือสามารถแลกได้จากร้านค้าคริสตัลที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ นี่ตามนี้เลย เพื่อนๆก็ไปดูเอานี่ครับ ถ้าเกิดใครที่มีการ์ดดาร์กจิ้งจอกสาวมาฮิโร่อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอามาแลก สองร้อย คริสตัลได้นะครับ ซึ่งแลกแล้วเนี่ยการ์ดจะไม่หายไปนะเนี่ยเมื่อได้รับรางวัลการ์ดที่ใช้เป็นวัตถุดิบจะไม่หายไปนะครับ แล้วก็มีเทพีอูดนี่ครับ ใครที่มีอยู่แล้วก็เอามาแลกได้นะครับ แล้วก็มีนี่ตามนี้เลย สูงสุดนี่คือ หนึ่งหมื่น คริสตัลนะ สูงสุดนะครับ โอ้โห ผมว่ายากอะ่ะ คือตามหลัก step แล้วอะ่ะ อะไรที่มันเยอะๆอะมันจะได้ยากอยู่แล้วอะ่ะนะครับ อีเวนต์เล่นครับ นี่ครับ ชนะ triple ไลน์ tourism นะครับ ชนะ triple กับไลน์เนี่ยแจก สามสิบ คริสตัล แล้วก็ tourism แจก หนึ่งร้อย คริสตัลนะครับ ตามนี้ ที่จริงคริสตัลผมมีอยู่ โอ้โหคือไม่มากอ่ะอ่ะเรามาอ่านประกาศครับประกาศก็ถือว่ามาเร็วเนาะรอบเนี้ย สุดยอดการ์ดในตำนานกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือกลับเอามาให้หาอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่พลาดแบบอีเวนต์เมื่อคราวก่อนอ่ะนะครับ นี่นะครับ แพ็กการ์ดคริสตัลราคาหกสิบเพชรแพ็กการ์ดคริสตัลบวกห้า สองร้อยเพชรนะครับ โอกาสได้รับนี่ครับก็คือมันโอกาสได้รับสี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อยสูงสุดคือ หนึ่งหมื่น คริสตัลนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เทพีอูด S บวกแล้วก็มีดาร์กจิ้งจอกสาวมาฮิโร่ด้วยนะครับเป็นผมผมอยากได้เทพีอูดอะเทพีอูดผมว่าผมชอบนะคือความสามารถมันดูโหดดีไงนะครับ นี่ตามนี้เลย อัญมณีประกายผลึกนี่ครับก็จะมี รู้สึกว่าจะมีโอกาสสุ่มไอเนี่ยครับอัญมณีประกายผลึกมงกุฎความสามารถเสริมได้รับรางวัลโบนัสเกม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาฬิกาเรียกตัวด่วน ซี อี โอ ความสามารถใหม่นะครับเมื่อตกยันแลนด์มาร์คตัวเองโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดฝ่ายตรงข้าม ที่ยืนอยู่เที่ยวรอบโลกมายังแลนด์มาร์คนะครับ ที่จริงเอาจริงๆนะใครที่มีนาฬิกาเรียกตัวด่วน ซี อี โอ อ่ะซึ่งมันจะมีแบบ S ติด S อ่ะมันซึ่งโอกาสมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วซึ่งผมว่ามันไม่จำเป็นอยู่แล้วที่เออเราจะไปยัดอัญมณีห้าเหลี่ยมอ่ะนะครับ ตามนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ login นะครับตามนี้เลยเพื่อนๆก็ไปอ่านกันได้นะครับสำหรับประกาศนะครับ อีเวนต์นี้หมดวันที่สิบสี่มีนาคมนะครับ ก็คือหมดวันอังคารที่จะถึงนี้นั่นแหละวันอังคารที่สิบสี่มีนาคมนะครับ อ่ะคงไม่มีอะไรรีวิวเนาะอีเวนต์ก็สั้นๆเท่านี้แหละผมก็มารีวิวเท่านี้ก็ ที่จริง อีเวนต์แจ็คพอตก็ไม่มีสุ่มแจ็คพอตหาคริสตัลนะก็คือเดี๋ยวผมลองเปิดแพ็คพรีเมียมดูไหมว่ามันจะมีโอกาสได้การ์ดคริสตัลหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเปิดดูแล้วกัน อ้าวการ์ดเต็ม เดี๋ยวผมจะลองเปิดไปเรื่อยๆดูแล้วกันเนาะว่ามันจะมีมันจะมีโอกาสได้การ์ดคริสตัลหรือเปล่านะสำหรับแพ็คการ์ดพรีเมียมนะ โอ้ไม่น่าไม่น่าเจอว่ะแต่ที่จริงมันมีโอกาสเจอนะแต่ผมว่ามันมันน่าจะยากแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ โอ้โหบีล้วนเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมขอขายการ์ดก่อนการ์ดเต็ม การ์ดเยอะมากอ่ะโดยเฉพาะการ์ดการ์ด B กับการ์ดการ์ด C เนี่ยคือเยอะนะครับ อ่ะขาย B ไปเลยแล้วกันครับ คือขี้เกียจเลื่อนไปล่างสุดอ่ะมันเสียเวลาด้วยไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแพ็กสามสิบอีกสักแพ็กหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเพราะว่าอีเวนต์วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเอาตัวละครเก่ามาให้หาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ไม่อีเวนต์วันนี้ไม่มีตัวละครใหม่นะนะครับ อีเวนต์วันนี้ไม่มีตัวละครใหม่ ที่ผ่านมานี่อีเวนต์จี้สามอีเวนต์ติดเลยครับมาครั้งนี้ก็เป็นอีเวนต์ตัวละครแต่ไม่แต่วันนี้ไม่มีตัวละครตัวใหม่นะครับ อ่ะมันขายมันขายการ์ดได้ทีละยี่สิบใบไงนะครับ อ่ะน่าจะเปิดได้แล้วเดี๋ยวเราเปิดอีกสักแพ็คหนึ่งแล้วก็พอแล้วนะครับ โอ้โหไม่ได้เลยครับผมว่าน่าจะยากนะ คือมันไม่โผล่สักใบเลยอะนะครับสำหรับการ์ดคริสตัล แล้วก็แชมเปี้ยนลีกรู้สึกว่าจะไม่แถมคริสตัลคูณสองเนาะโหน่าจะแถมสักหน่อยนี่ไม่แถมเลยอ่ะอืมสงสัยต้องรอดูต่อไป อ่ะเราเราลองมาดูร้านค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ อ๋อนี่ครับก็คือถ้าซื้อแพ็คพิเศษเนี่ย มันจะมีแพ็คพิเศษด้วยนะอีเวนต์เนี่ยเป็นแพ็คพิเศษคริสตัลนะครับจะมีแบบหนึ่งใบแล้วก็แบบห้าใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูดิว่ามีโอกาสสุ่มได้อะไรบ้าง มีโอกาสสุ่มได้เทพีอูด S บวกแล้วก็ดาร์กิ้งจอสาวมาฮิโร่ S บวกแล้วก็การ์ดคริสตัลนะครับต่ำสุดก็คือสี่สิบนะครับสูงสุดคือหมื่นหนึ่งนะครับแน่นอนครับ การที่จะได้อะไรที่ของสูงๆอ่ะมันต้องยากอยู่แล้วครับ ผมเปิดลองเปิดสักแพ็คหนึ่งนี่ไหมเพราะว่ายังไงอีเวนต์จีที่แล้วยังไงผมก็ต้องได้สามร้อยเพชรอ่ะเปิดให้เพื่อนๆดูสักการ์ดทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะเปิดไปเลยครับ มามาดูดิจะได้อะไร โอ้โห นี่ครับตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับอ่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอแป๊บ พอดีจะเอาไปให้เพื่อนดูไงเออว่าผมได้กี่คริสตัล โหยากนะคือการที่จะได้การที่จะได้ตัวละคร S บวกมันยากนะครับคือเราอย่าไปหวังเลยว่าว่าจะได้อะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปแลกเลย เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงนะ อ่ะแลกตรงนี้นะ นี่เราก็แลกได้เลยครับ นี่ พอแลกเสร็จปุ๊บเราก็ได้คริสตัลนะครับเราก็ไปรับในกล่องจดหมายนะครับ นี่แลกไปเลย อ่ะแลกเสร็จปุ๊บก็ไปรับในกล่องจดหมาย โหได้มาห้าร้อยสามสิบคริสตัลเอง ผมว่ามันดูไม่คุ้มนะแบบเอาเพชรเอาเพชรสองร้อยเนี่ยไปเสียให้กับคริสตัลอ่ะผมว่ามันไม่น่าคุ้มอ่ะอืมแต่ข้อดีคือมันมันได้มันได้คริสตัลเยอะไงมันได้ทีละ หลายร้อยอ่ะอย่างเมื่อกี้ผมได้สูงสุดคือสามร้อยซึ่งโอกาสได้หมื่นหนึ่งผมว่ายากอ่ะคือมันยากอยู่แล้วแหละขอใช้คำว่ามันยากอยู่แล้วแหละนะครับ ตอนนี้ผมมีคริสตัลหกร้อยกว่าเองโหขึ้นมานิดเดียวเอง โหเอาจริงๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้พวกเทพโอดินหรือ พวกอะไรอย่างเงี้ยคือต้องหมดเพชรไปเป็นพันเป็นหมื่นอะนะครับถ้าคนที่ไม่มีคริสตัลดองนะน่าจะหมดเพชรเป็นพันเป็นหมื่นอะแต่ถ้าคนที่มีคริสตัลดองอยู่แล้วเนี่ยมีเป็นมีคริสตัลดองเป็นพันเนี่ยอาจจะหมดแค่ไม่ถึงพันเพชรก็ได้หรืออาจจะหมดประมาณ สองสามพัน เพชรอะนะครับคือ ก็ประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกิจกรรมอย่างอื่นดีว่ามีอะไรหรือเปล่า อ่ะคงไม่มีอะไรรีวิวแล้วแหละก็อีเวนต์วันนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับเป็นตัวละครเอาตัวละครเก่ากลับมาให้หาอีกครั้งหนึ่งใครที่ยังไม่มีตัวละครตัวไหนก็สามารถหาได้ในอีเวนต์นี้นะครับอ่ะไว้เท่านี้กันนะครับกับการรีวิวอีเวนต์ประจำวันนี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ